Everyone นะครับ
อย่าลืมไปตามร้านมินะ
ก็
Don't forget to follow my page on Instagram Sis Secret Sauce.
เออ โอเค please support her นะครับ ก็ไปแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมใหม่ ขึ้นเดือนใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม อะไรไม่ดีก็ปล่อยมันไปกับวันนี้คืนนี้เนาะ คืนนี้ก่อนนอนก็หาอะไรดีๆฟัง หาเพลงที่เราชอบ หาอะไรดีๆดูก่อนนอน ตื่นมาจะได้แบบว้าวเนี่ย
ใช่ ตั้งใจเรียนนะสบายสุดแล้ว จริงจริง
เนาะ
จริง
จริงช่วงเวลาเรียน
ไปเรียนหนังสือดีสุดแล้ว
อืม คิดถึงเลย
ไม่ต้องทำงานไม่ต้องคิดเรื่องตังค์อย่างเดียวที่ขอคือ ตื่นมาเอาตังค์แล้วตื่นไปเรียนแค่นั้นเอง คิดดูกับข้าวก็พร้อม
เฮ้ย ใจเย็นๆคิดถึงตอนเด็กเลย
เงินก็พร้อมหยิบตังค์ปุ๊บไปเรียน
อยากไปเป็นเด็ก
ถูกต้องอย่าโตนะมันคือกับดัก
ดูมินดูดีมบอก
ดีมอยู่ไหนเจอเฮียได้ไหม
เจอมินไปก่อนแล้วกันนะดีมเออ
ดีมพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ เจอกันนะครับทุกคน
bye bye ไม่รู้สวัสดีด้วย
เราสวัสดีเป็นสากลอีกหนึ่งสไทยก่อนสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ฝันดีนะครับ Good night everyone ครับ
สวัสดีค่ะ
See you again.
Good night guys. See you guys later.
Okay. Okay.
Bye.
Bye. Okay, five
Four.
three นี่ต้องทีอย่างนี้แล้วเนี่ย อะไรนะ ห้านาทีเซอ่ะงงงงงง
Two.
one
Bye.
Bye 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 ครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนเลย